ค่ะคุณพจนาถคุณณรงค์คะต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมหาดใหญ่ที่เข้าสู่วันที่สี่จนถึงเวลานี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงเลยนะคะแม้ว่าวันนี้ค่ะเราจะได้เห็นแสงแดดรำไรบ้างในบางช่วงนะคะแต่ว่าปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลที่ท่วมหาดใหญ่อยู่ในเวลานี้ค่ะยังคงทรงตัวนะคะแล้วก็มีปริมาณมากเหลือเกินค่ะจนทำให้หาดใหญ่ในเวลานี้นั้นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงนะคะไม่ว่าจะเป็นบนถนนสายเอเชียเส้นนี้นะคะที่รถเล็กเนี่ยผ่านไม่ได้แล้วรถคันใหญ่ๆแม้แต่รถบรรทุกเองก็จอดเสียอยู่กลางทางนะคะส่วนถนนเพชรเกษมก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะนี่คือลักษณะของหาดใหญ่ในเวลานี้นะคะที่สำคัญที่สุดค่ะคือบริเวณพื้นที่หาดใหญ่ชั้นในนะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นั้นวันนี้ต้องบอกว่าการเข้าไปให้ความช่วยเหลือนั้นยากลำบากเหลือเกินค่ะถ้าเกิดนับสี่วันที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่ยากลำบากมากที่สุดนะคะเพราะว่าระดับน้ำบริเวณในพื้นที่โซนของเทศบาลนครหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เขตแปดก็ดีหรือว่าพื้นที่ที่จะเข้าไปในส่วนของย่านการค้าแถวตลาดกิมยงแถวสนามกีฬาจิรนครย่านนั้นน้ำท่วมสูงจริงๆคุณผู้ชมคะและที่สำคัญที่สุดเมื่อวานถ้าท่านได้ติดตามข่าวนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีการสั่งอพยพประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่น้ำท่วมทุกจุดของหาดใหญ่ไปอยู่ยังศูนย์อพยพที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลารวมถึงที่กองทัพภาคที่สองที่สงขลาด้วยแต่ปรากฏเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะการอพยพคนออกนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากและจนถึงณเวลานี้ยังมีคนที่ติดค้างอยู่ในบ้านชั้นสองที่น้ำท่วมแล้วรวมถึงติดค้างอยู่บนหลังคาจำนวนมากเหลือเกินค่ะโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่เวลานี้นะคะดิฉันต้องบอกว่าทีมข่าวเราเนี่ยมาเจอกับชาวบ้านภาพที่เราเจอเนี่ยคุณผู้ชมคะมันเป็นภาพที่ หดหู่มากเพราะว่า มีชาวบ้านจำนวนมากเลยที่เขาเนี่ยมีครอบครัวที่ติดอยู่ข้างในแล้วออกมาไม่ได้มีทั้งพ่อแม่ที่ติดเตียงมีทั้งเด็กเล็กๆมีทั้งผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะเขาเจอทีมข่าวเราเขาเข้ามาร้องไห้ค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือเราเองก็พยายามที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประสานให้แต่ว่าการช่วยเหลือนั้นมันยากลำบากจริงๆคุณผู้ชมคะปัญหามันอยู่ที่ว่าณเวลานี้นะคะในพื้นที่เองเนี่ยประเด็นข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของเรือณเวลานี้ค่ะเรือและกำลังพลในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนั้นมันมีน้อยจริงๆค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่ความเสียหายนั้นมันขยายเป็นวงกว้างส่วนประเด็นถัดมาค่ะก็คือว่ามันมีค่ะเรื่องของจิตอาสา มูลนิธิกู้ภัยจากภายนอกที่นำเจ็ตสกีนำเรือเนี่ยเข้ามาช่วย แต่พอมาถึงแล้วมันเกิดปัญหาคือไม่สามารถที่จะประสานกับในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ก็คือมีปัญหาเรื่องของการจัดการ เรื่องของการสั่งการกอบกับปัญหาที่สำคัญมากในเวลานี้ก็คือปัญหาการสื่อสาร สัญญาณโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตล่มเกือบทั้งเมืองค่ะ ในระหว่างที่เราเนี่ยรายงานสดอยู่ในเวลานี้เนี่ยมีปัญหาสัญญาณตลอดค่ะ ต้องออกมาในจุดที่ไกลจากน้ำท่วมนี้มากที่สุด ดังนั้นมันก็เลยมีปัญหาว่าคนที่อยู่ในจุดที่น้ำท่วมสูงสูงบนหลังคาเหล่านี้เนี่ยเขาอยู่มา สามสี่ วันแล้ว หนึ่ง แบตโทรศัพท์มือถือหมด สอง จะโทรติดต่อขอความช่วยเหลือตอนนี้สัญญาณโทรไม่ได้เลยค่ะ และนี่ก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญค่ะที่ทำให้หน่วยกู้ภัยจากด้านนอกที่จะเข้าไปช่วยเหลือจากด้านในนั้นทำได้ลำบากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า mark พิกัด mark จุดกันไม่ถูกค่ะ ที่สำคัญเวลานี้คุณผู้ชมคะ มีคนนะที่อยู่จากด้านในนะคะ ที่อยู่ด้านในที่ยังต้องการออกมาด้านนอกเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็เห็นแหละส่วนหนึ่งนะเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามจะทำงานกันอย่างเต็มที่แหละ แต่วันนี้เจตสกีนะคะที่ฉันได้คุยกับทีมกู้ภัยเจตสกีเขาบอกว่าเวลานี้เนี่ยตอนที่เขาขับเจตสกีเข้าไปเนี่ยน้ำมันทั้งเชี่ยวทั้งแรง แล้วคนที่ติดค้างอยู่ด้านในเนี่ยมันเยอะ ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่เขาต้องการเวลานี้นอกจากกำลังเสริม เรื่องของเรือเรื่องของคนนำทางเรื่องของเอ่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือที่ควรจะกลับมาแล้วเนี่ยเสบียงอาหารข้าวกล่องอันนี้ต้องการมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย สามสี่ วันมานี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทีมงานน่าจะมีเสียงบางส่วนบางตอนของชาวบ้านที่เขาอยากจะสะท้อนถึงปัญหาหรือว่าฝากไปถึง บุคคลที่ฟังอยู่ในตอนนี้เนี่ยเพื่อได้ระดมกำลังกันในให้การช่วยเหลือกันมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวทีมงานน่าจะมีเสียงให้ฟังนะคะ
สัญญาณสัญญาณโทรศัพท์เนี่ย พอมันล่มเนี่ยมันจะเราคนไม่สามารถขอความช่วยเหลือได้ อันนี้คือปัญหาปัญหาหลักเลย ทีนี้มันติดค้างอยู่ตามบ้านๆเนี่ยตอนนี้เนี่ย เพราะว่าสื่อสารเรามันไม่มีเลยทั้งทุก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 เครือข่ายใช้ไม่ได้ครับ
จะช่วยเหลือก็ขอความช่วยเหลือก็ลำบาก
ลำบากลำบากแม้แม้แม้ว่าตัวตัวเราจะอยู่ข้างในตรงนี้เราก็ติดต่อไม่ได้ประสานงานเวลา
ลำบาก
อาหารการกินอันนี้ยิ่งยิ่งคนที่อยู่ลึกๆเข้าไปตรงนี้เนี่ย เรือก็ไม่มีทีนี้จะขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะ ยกตัวอย่างเราเราเราจะขอความช่วยเหลือไม่ได้เลยในเมื่อสัญญาณเครือข่ายไม่มี ทีนี้พอภาครัฐจะเข้าไปช่วยก็ไม่รู้อยู่ตรงจุดจุดตรงไหนบางทีเราลงวันช่วงช่วงนี้ บางทีกว่าจะส่งไปถึงเนี่ยประมาณเป็นช่วงเย็นอย่างนี้ฮะค่อนข้าง
สื่อสารกันไม่ถึงสื่อสารกันไม่ได้ค่ะ
สื่อสารไม่ได้ครับสื่อสารไม่ได้ครับ
เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
เป็นปัญหาใหญ่ฮะอันนี้คือสำคัญเลยอันนี้สำคัญเลยฝากฝากถึงรัฐบาลตรงนี้เนี่ย
มีชาวบ้านติดอยู่ฝั่งนู้นเยอะเลย ครับก็ก็แจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเอ่อยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเลยครับ
มีลงมีเรือหรือเจ้าหน้าที่ผ่านเข้ามาบ้างไหม
มีครับมีมีแต่ว่าเขาเขายังไปไม่ถึงครับ
สาเหตุเพราะว่า
อืมจำนวนน่าจะไม่พอมากกว่า
คนที่เข้ามาช่วย
ใช่ครับใช่ครับบางทีเข้ามาเยอะแต่ว่าเข้าเป็นเจ็ตสกีไปได้แค่หัวสะพานนี้เองครับ
คืออาหารที่ที่เราตุนเอาไว้หรือว่าเก็บเอาไว้อะค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มหมดแล้ว แล้วก็ไฟฟ้าตอนนี้ก็คือเราดับมาตั้งแต่น่าจะเข้าวันที่สี่แล้วค่ะ น้ำใช้ไม่ได้ไฟใช้ไม่ได้แล้วก็อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยค่ะ ติดต่อไม่ได้ต้องพยายามเดินออกมาจนถึงถนนใหญ่ เพื่อจะมาหาของกินหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รับค่อนค่อนข้างลำบากมาก นี่ก็เดินฝ่าป่ามาจากซอยข้างใน เพราะข้างในตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ระดับน้ำท่วมหมดเลย
มามาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วออกมาอยู่หลังนี้แล้วก็คราวนี้ต้องอพยพไปข้างบนอีก
ที่บ้านมัน
ก็สูงนะครับก็สูงขึ้นชั้นสองเลย พอดีเป็นบ้านชั้นครึ่งสูงขึ้นชั้นสอง
แล้วเมื่อคืนพี่ออกมาอยู่ข้างนอกไหมหรือติด
ออกออกมาอยู่ข้างนอกกับเพื่อนบ้านหลังหนึ่งเขา มาอยู่ชั้นชั้นสองตรงนี้
ออกมาได้เองหรือมีใครเข้าไปช่วยพี่
ก็มีเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยคนชราคนคนแก่ออกมาก่อนสองคนครับแล้วนี้ผมกับลูกๆก็เดินออกมา
ส่วนณเวลานี้คุณผู้ชมดูค่ะนี่ภาพบรรยากาศสดๆนะคะจุดนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นถนนนะคุณผู้ชมณเวลานี้จากถนนเนี่ยกลายเป็นคลองเพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าอาหารเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันหามันหาทานยากนะคะกับข้าวกับปลาหาทานยากนะคะสำหรับวันนี้ดังนั้นเนี่ยค่ะจากสภาพของถนนแล้วแปลงมาเป็นคลองเนี่ยวันนี้เนี่ยชาวบ้านก็เลยส่วนหนึ่งนะที่เขาไม่ได้ติดน้ำแล้วด้านในนะเขาก็เลยต้องเนี่ยมาหาอาหารเองโดยการเอาแหเนี่ยมาทอดได้หรือได้ไม่รู้นะมาหาปลานะคะแต่ก็คือต้องช่วยเหลือประทังตัวเองกันไปก่อนแบบนี้นะคะเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่อพยพออกมาได้แล้วแล้วมาอยู่ด้านนอกเนี่ยวันนี้เนี่ยอาหารการกินหายากมากคุณผู้ชมรวมไปถึงน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะณเวลานี้เนี่ยด้วยความว่ารถบรรทุกน้ำมันจากด้านนอกเนี่ยเข้าไม่ได้นะคะก็เลยทำให้ปั๊มน้ำมันทุกแห่งเนี่ยหมดนะคุณผู้ชมแล้วมันก็มีปัญหาด้วยในเรื่องของน้ำมันที่จะใช้เติมเรือเติมเจ็ตสกีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาค่ะคุณพจนาถคุณณรงค์คะ